ก็โอเคนะ อิดานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ อัตถสติสังวัชรุตระปัญจสตาติกานิเวสังวัชระสาสานิอติกันตานิ ปัจจุบันกาลวเสนะ โอทปรมาสัสสะ บาวิสติมังนิทังวารวเสนปนะ จันตวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสลเคตบาอิโตปรังสกัจจันตโมโตตโม สุปมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลดำเนินแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรษา ปัจจุบันสมัย กันยายนมาสวันที่ ยี่สิบสอง จันทวานพระพุทธศาสนายุกาล ดำเนินแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ ก็และบุญอุโบสถเบื้องหน้านั้นตรงกับวันอังคารที่สามสิบกันยายน และแรมแปดขึ้นแปดค่ำเดือน สิบเอ็ด เบื้องหน้าแต่นี้ขอพุทธบริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต พึงสงบกายวาจาจิตสดับธรรมภาสิทเทศนา อันจะสังวนานาต่อไปโดยเคารพ เทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กัปพะเมเก อุปัชชันติ นิรยังปาปกัมมิโน สักกะสุกติโนยันติปรินิพพันติอนาสวา ติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ว่าด้วยเรื่องคติของกรรม ฉลองศรัทธาเพิ่มพูนปัญญา เกื้อกูลแก่สัมมาปฏิบัติ และก็ เกื้อกูลแก่กุศลศรัทธา ทักษิณานุปทาน การบุญกุศล ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายตั้งใจมาทำบุญอุทิศผลวันนี้ แก่เปตชน หรือบุพการีชน และเกื้อกูลแก่สัมมาปฏิบัติของตน ของท่านสาธุชนพุทธบริษัท ในวันศาสตร์ไทยวันศาสตร์เดือนสิบ ใน วันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลา ซึ่งเรื่อง บุพเปตชน การทำบุญอุทิศ แด่เปตชน หรือบุพการีชนนั้น มีติโรกุตตัญญคาถา หรือติโรกุตสูตร แสดงไว้ว่า เอาเฉพาะส่วนที่ พอเป็นบทย่อความนะว่า อาดาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสตาจเม เปตานังทักขินังรัชชาปุเบกตะมันสรังเป็นอาทิ ก็แปลว่าบุคคลมา ระลึกถึงอุปการะ อันท่านผู้เป็นบุพการีชนได้กระทำไว้แล้วแก่ตน ตั้งแต่กาลก่อน แต่ไหนแต่ไรมาโน้น ว่าผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตร เป็นเพื่อนของเราดังนี้ ก็ควรให้ทักษิณาทาน นาหิรุณังวาโสโกวา ยาวัญญาปริเทวนา การร้องไห้ ที่ชาวโลกทำกันก็ดี การเศร้าโศกเสียใจถึง เหล่านั้นผู้ล่วงลับไปก็ดี การร้องไห้รำพันอย่างอื่นใดก็ดี บุคคลไม่ควรทำเลยทีเดียว นาตังเปตานามัฏฐายะ เพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปจากโลกนี้แล้วเลย เอวังติทันติยาตโย ญาติทั้งหลาย ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น อายัญจะโคทักขินาดินา ก็ทักษิณาทานนี้แล ที่ท่านทั้งหลายได้ให้แล้ว สังคัมหิสุปฏิทิตา ประดิษฐานไว้ ในพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ดีฆรตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูล แก่เปตชนผู้ล่วงลับไปแล้วจากโลกนี้ ไปสู่โลกอื่นแล้วนั้น ตลอดกาลตามฐานะนั้น โสยาติธรรมโมจะอยังนิทัสสิโต ญาติธรรมนี้นั้น ที่ท่านทั้งหลายได้ ทำให้ปรากฏแล้ว เปตานะปูชาจกตาอุลารา และการบูชาอันยิ่ง ที่ท่านทำแล้วในวันนี้เพื่อญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้วนั้น บลัญจภิกขุนมนุปดินัง กำลังแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ชื่อว่าท่านร่วมให้แล้ว ด้วย ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปตัง บุญอันไม่น้อย ชื่อว่าท่านได้ขวนขวาย ได้กระทำแล้วดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย นั่นคือคำอุทิศบุญกุศล ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในติโรกุตสูตร หรือติโรกุตกันทกถา ปรากฏใน ขุททกนิกายขุททกปาฐะ และก็ มีในที่อื่นอีก แสดงว่าพระองค์แสดงไว้ไม่น้อยกว่าสองครั้ง ก็บอกให้เราทั้งหลายได้รู้ว่า นี่คือสิ่งที่ ว่าปัจฉิมชนตาชนอย่างเราคือผู้เกิดในภายหลัง ควรจะปฏิบัติตาม และวันนี้ก็ได้ยกพระบาลี บทหนึ่งในธรรมบทขุททกนิกายมาประกอบว่า กัพพะเนเกอุปัชชันตินิรยังปาปกัมมิโน ซึ่งแปลว่า สัตว์ผู้สร้างกรรมไว้แล้ว บางพวกทำบาปไว้มาก นิรยังปาปกัมมิโน ต้องไปอุบัติไปเกิด ในนรก เนี่ยนิรยังปาปกัมมิโน พวกที่สอง ทำบุญบ้างบาปบ้างคละเคล้ากันไป ก็จะได้ส่วนที่เป็นคัพภะเนเกอุปัชชันติ อยู่ในบาทพระคาถาที่หนึ่ง ซึ่งแปลว่า สัตว์ที่ทำบุญบ้างบาปบ้าง คละเคล้ากันไปนั้น ย่อมอุบัติขึ้นในครรภ์ ก็ในครรภ์ก็ไม่รู้ว่าครรภ์ของใคร ครรภ์ช้างม้าวัวควาย เป็ดไก่ หมูหมา กานก หรือครรภ์มนุษย์ หรือครรภ์มนุษย์ผู้สุดวิเศษหรือครรภ์มนุษย์ผู้ อนาถายากจนเข็ญใจก็ไม่รู้แต่ว่าได้เกิดในครรภ์ ผู้ที่ได้เกิดในครรภ์นั้นถือว่า ดีที่สุด ในโลกนี้ บาทที่สามว่าสักขังสุคติโนยันติ สำหรับผู้ที่ทำดีไว้มาก มีบุญเยอะ ทำบุญเพื่อตัวเองทำบุญเพื่อ ญาติพี่น้องทำบุญเพื่อบุพการีชนทำบุญเพื่อคนอื่น นึกถึงบุญแล้วก็ทำบุญเป็นนิจ ก็สักขังสุคติโนยันติ นี่ ได้ไปสู่สวรรค์ หรือไปเกิดในสวรรค์ เกิดในสวรรค์นั้นไม่ต้องไปถือกำเนิดเกิดในครรภ์ เป็นโอปปาติกะ ตายจากโลกนี้ปั๊บก็ไปปรากฏพรึบ ในสวรรค์ทีเดียว มีทิพยอาภรณ์ทิพยวิมานทิพยาหาร สมบูรณ์ทุกประการ เพราะบุญ บุญเป็นชื่อของความสุขอย่างนี้ และมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่มากนักนะ ทำดีสุดๆ ทรงแสดงว่าปรินิพพันติอนาสวา คือผู้ที่ทำอาสวะให้หมดสิ้นไป ย่อมดับสนิท คือเข้าถึงนิพพาน อาสวะนั้นมีสี่อย่าง กามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะ กามาสวะคือความเศร้าหมองเพราะกาม ความอยากได้ ภวาสวะ เศร้าหมองเพราะกรรมเพราะภพ อาจจะเป็นอุปปัตติภพเป็นกรรมภพ ก็ ก็ภพทั้งสอง แปลว่าเป็นกรรมเป็นภพ กรรมส่งให้ไปเกิด เกิดในภพนั้นๆก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่ทำให้ เราเศร้าหมอง ชีวิตเศร้าหมอง ประการที่สามก็คือทิฏฐาสวะ เศร้าหมองเพราะทิฏฐิความดื้อรั้น ความไม่ยอมใครความไม่ ลงรอยกับใคร ไม่เชื่อใคร แม้พระพุทธเจ้าก็ไม่เชื่อ อันนี้เป็นทิฏฐาสวะเศร้าหมองเพราะทิฏฐิ ที่สำคัญที่สุดร้ายที่สุด คืออวิชชาสวะ เศร้าหมองเพราะอวิชชา อวิชชาแปลว่าความไม่รู้แปลว่าความหลงแปลว่าความโง่แปลว่าความมืด มืดบอด อวิชชานั้นเหมือนกับเราไปอยู่ นอกโลกนอกจักรวาล มันไม่มีแสงอาทิตย์แสงจันทร์ให้ มืดสนิท หรือเหมือนกับไปอยู่ในถ้ำในข้างแรมสิบห้าค่ำอย่างวันนี้ ใครไปอยู่ในถ้ำในดงในป่ามันมืดจริงๆแม้มีตาก็มองอะไรไม่เห็น นั่นคืออวิชชา ความมืดนี้ ทำให้คน ไม่เห็นแสงสว่างเลยไม่เห็นบุญไม่เห็นบาป เพราะนั้นในสี่ประการนี้ไม่เห็นว่า เปรตมันอยู่ตรงไหน ในเรื่องของเปรตนี่ท่านทั้งหลาย เป็นเรื่องที่อยู่ใน คำว่าเปรตอยู่ใน อบายภูมิสี่ นรกนั้นหนักหนาที่สุดเลย นรกเปรตอสุรกายดีรฉาน นรกหนักที่สุดมืด เปรตนี่ยังพอจะ เห็นแสงสว่าง แล้วก็เปรตก็มีหลายอย่างนะ มีมากมายหลายอย่าง เปรตโน้นเปรตนี่เปรตนั้น เปรตที่พึ่งเราอยู่ เพิ่งพึ่งมนุษย์โลกอยู่ก็คือ ปรทัตตูปชีวีเปรตเปรตที่ต้อง ดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยอาศัยบุญที่ ปัจฉิมชนกาชนคือลูกหลานทำบุญอุทิศและส่งไปให้ ซึ่งก็ยังมี เปรตอื่นๆอีก ใน ในหมู่เปรตนั้นก็มีสี่กลุ่ม มีนิชฌามตังหิกเปรตมีอาชักคารเปรตมีตาวตัญชิกาเปรต ก็คงไม่ต้องอธิบายนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงไปทำพิธี เอาเป็นว่าใครอยากจะรู้อยากจะดู ก็ไปค้นหาได้เดี๋ยวนี้ Google บอกให้หมดเลย บอกว่าพิมพ์ไปบอกว่าเปรตสี่จำพวก เป็นจังไหน เขาก็บอกให้หมดแหละ หรือ ถ้าจะไปดูใน วินัย วินัยนั้นแบ่งเปรตเป็นยี่สิบเอ็ดอย่าง ซึ่งก็มีมากมายนะ ยี่สิบเอ็ดอย่างเนี่ย แต่อยากจะบอกตรงนี้ว่า แม้พระก็ไปเป็นเปรตได้ พระที่ทำชั่วทำบาปนี่ก็ไปเป็นเปรตเลย มี นี่พวกที่จะทำกุยี่กุยำทำพระทำให้พระวินัยมัวหมองนี่ ทำให้พระศาสนามัวหมอง ที่พวกนี้ต้องไปเป็นเปรต ช่วยไม่ได้ สมมติว่า ในปัจจุบันพระ อาโหสิไปแล้วไปถึงคดีความทางบ้านเมือง พ้นคดี แต่ ในภพหน้านั้น ไม่พ้นต้องไปเป็น ต้องไปรับโทษรับกรรม เหตุที่ทำให้ศาสนามัวหมองมี เพราะฉะนั้น ภิกษุก็ไปเป็นเปรตได้ เป็นภิกษุณีก็ไปเป็นเปรตได้ เป็นสิกขามานาก็ไปเป็นเปรตได้ เป็นสามเณรก็ไปเป็นเปรตได้ เป็นสามเณรีก็ไปเป็นเปรตได้ แต่ว่า เราอย่าไปเป็นเช่นนั้นนะเป็น เป็นประการที่สี่ในที่สามในที่นี้ดีกว่า ที่สามในที่นี้ก็คือคืออะไรเมื่อกี้นะ สักขังสุขติโนยันติ ไปเกิดสวรรค์ดีกว่าไม่ใช่ยาก นิยมมา ทำวัดเช้า ให้ฝังจิตฝังใจไป แล้วก็สมาทานศีล เมื่อกี้ก็สมาทานศีลอุโบสถนะ หรือใครจะไป รักษาปฏิบัติเพียงแค่ศีลห้าก็ได้ แต่ถ้ารักษาศีลแปดได้สักวันนี้ยิ่งดีประหยัดไปได้เยอะ ทำให้สุขภาพพลานามัยดีขึ้น เดี๋ยวนี้เขาบอกกันเยอะนะไม่รับประทานอาหารมื้อเย็นเนี่ย ก็ทำให้ รสทรงดีขึ้นสวยงามขึ้น ไม่ต้องไปหายาลดความอ้วนมันเสี่ยงชีวิต ก็ได้ รักษาศีลแปดอดเสีย มื้อเย็น แล้วก็ในขณะที่เรานั่งฟังเนี่ย ส่งจิตไปตามกระแสพระธรรมเทศนาก็ ก็เป็นเรื่องของการภาวนาไป ขอให้เกิดปัญญาให้ได้รู้เท่ารู้ทัน ว่า โอ้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ ทรงแสดงถึงเรื่อง นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมนุษย์สวรรค์ มีครบถ้วน แล้วแต่เราจะเลือกเอา ในขณะเดียวกันเราเลือกฟังสิ่งที่ดี เราก็ได้ดี จะสาธยายขยายความไปก็ ไม่เหมาะแก่การวันนี้เดี๋ยวข้างล่างก็จะได้ไป ทำพิธี ทำบุญอุทิศไปบังสุกุล อุทิศแด่บุพการีชนอีกเพราะฉะนั้น แสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอให้ท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ และขอบุญทักษิณาทั้งปวงที่ทำนั้น หรือตั้งใจทำนั้น จงสำเร็จแก่เปตชนผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น ให้ท่านเหล่านั้นได้อนุโมทนาบุญและก็ได้รับผลตามความปรารถนา จงทุกประการเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิ ตังปฏิตังตุมัง กิปเมวัสมิเชตุสัพเพภูเรนตุสังกปา จันโทปันนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง